ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับเป็นห่วงอุ๋งอิ๋งไอหนักมากนะครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้เนี่ยรถตู้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้จอดถึงบ้านหนองคู จังหวัดศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศช่วงเช้านะครับ แม่หน่อยพ่อเอกเนี่ยก็ได้มีการขนของลงจากรถตู้นะครับ หลุดโฟกัสนะครับตรงที่โอ้โหน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่อนข้างที่จะมีอาการไอนะครับช่วงนี้เนาะทั้งพี่หมอนอิงเองแม่หน่อยเองนะครับช่วงนี้แฟนคลับเนี่ยก็เป็นห่วงหนักมากนะครับอยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าทั้งครอบครัวเนี่ยก็คือแบบโอ้โหเดินทางกันไปทุกจังหวัดเลยนะครับและน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็โชว์ performance แบมบนเวทีครับแต่ละวันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าต้องเจออากาศแบบไหนบ้างนะครับอากาศก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเหมือนกันครับแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสนี่แหละก็เริ่มมีอาการเหมือนกันครับทุกคนขนาดว่าไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะแล้วน้องเนี่ยโอ้โหไปหลายสถานที่มากๆแล้วก็ทำงานเยอะมากๆครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่านะก็ต้องป่วยง่ายนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตพักผ่อนบนรถอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีอากาศที่ถ่ายเทเหมือนห้องนอนปกติใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็เจอแอร์ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษนะครับวันนี้นะครับทุกคนเราได้เห็นบรรยากาศนะครับที่ พ่อเอกแม่หน่อยเอ้ยพี่หมอนอิงนะครับก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนก็หายห่วงนะเพราะว่าทางรถตู้เนี่ย เดินทางกลับมาด้วยความปลอดภัยนั่นเองครับทุกคนและอย่างที่บอกครับเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงใหม่นะครับของพี่วัดศิวดลนั่นเองนะครับทุกคนเรียกได้ว่าน้องก็คือโชว์ความสามารถเต็มที่ take เดียวผ่าน take เดียวผ่านมีบทร้องไห้นะครับอุ๋งอิ๋งก็ผ่านฉลุยเลยนะเมื่อวานนี้ขณะตัวเองเนี่ยไม่สบายอยู่นั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่าน้องเนี่ยพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาจริงๆแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยผิดหวังเลยก็ว่าได้ครับทุกคนเมื่อวานนี้ได้ร่วมงานกับเหล่าพี่ๆในเขาเรียกว่าอะไรในวงการหมอลำนะครับเยอะมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะก็เป็นดาวเด่นเลยนะก็ได้เป็นนางเอกสมใจสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนต้องบอกได้ว่าเนาะบรรยากาศที่บ้านน้องเนี่ยโอ้โห บรรยากาศวินาทีที่รถตู้เข้าไปจอดนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าวันนี้อากาศดีนะครับที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะอากาศดีมากๆแล้วก็ ทุกคนเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะไม่ว่าจะเป็น ป้านางนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่บ่าวโทนนะครับก็รอถ่ายคลิปวิดีโอกันนะซุปตากลับบ้านทั้งทีนะครับก็ขอให้น้องเนาะเดินทางปลอดภัยในทุกๆช่วงเวลาก็แล้วกันนะครับและเมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ไปแสดงที่เชียงคานนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเสือคือแบบเต็มตั้งแต่หัววันกันเลยทีเดียวนะครับและอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเหตุอีกแล้วนะครับทำให้เมืองเลยเนี่ยอะยะนะครับคนเยอะมากๆตั้งแต่ในช่วงที่น้องเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปเลยนะพออุ๋งอิ๋งขึ้นไปก็คือโอ้โหคนเข้าไปขอถ่ายรูปกันเยอะมากๆนะครับสร้างปรากฏการณ์อีกแล้วสำหรับลูกสาวของเรา นะครับนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ทำให้คนในระแวกนั้นเนี่ยน้ำตาไหลกันอีกเช่นเคยครับหลังจากที่โชว์ของน้องนะครับออกมานะกับหอบฝันมาหลังฮ้านและเมื่อคืนนี้นะครับเราก็ได้เห็นบรรยากาศนะที่พี่บ่าวโจ้ดีไซน์เนี่ยนำรูปนะครับโอ้โหขนาดใหญ่มากนะครับไปมอบเป็นของขวัญให้กับน้องเนาะเพราะว่าดีใจกับพี่โจ้ด้วยนะครับที่ครบ หนึ่งแสน subscribe ด้วยนะครับก็อยู่ในใกล้ๆแถวบ้านพี่โจ้นะครับบ่าวโจ้ดีไซน์เนี่ยพี่บ่าวโจ้ก็เลยไปเซอร์ไพรส์น้องนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับบรรยากาศเมื่อคืนนี้คือแบบโอ้โห คนเยอะมากๆซึ่งต้องบอกว่าคนเมืองเลยเนาะเขาชอบหมอลำกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเนี่ยโอ้โหคนก็คือแบบเต็มแล้วก็ตรึมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่านะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลับบ้านในครั้งนี้เนี่ยหลายคนก็ ไม่ห่วงแล้วเนาะหลายคนก็ยังห่วงอยู่กับเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆจากกรณีที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับแล้วเราก็ได้เห็นแล้วเนาะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คือมาดูแลความปลอดภัยนะครับให้กับน้องตั้งแต่วันแรกเลยก็ว่าได้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยก็คือเคลียร์จบกันไปแล้วนะครับน้องชายพ่อเอกก็ได้ออกมาขอโทษขอโพยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะมีการมาขอขมาพ่อเอกกับแม่หน่อยวันไหนครับทุกคนแล้วก็ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ให้อภัยนะครับทางด้านพี่บุญแอลเนาะแล้วก็หลายคนก็บอกว่ายังเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องอยู่นะครับเพราะว่าพี่บุญแอลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนใจร้อนใช่ไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ได้ออกมาพูดแล้วว่า เขาเนี่ยไม่มีอคติใดๆกับแม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกแล้วนะครับพร้อมยกขันห้าเนาะมา กราบนะครับมาขอโทษพ่อเอกแล้วก็แม่หน่อยนั่นเองครับทุกคนทางญาติหรือว่าทางพ่อกับแม่เนี่ยจะได้สบายใจนั่นเองครับทุกคนจากกรณีที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นกรณีของทางญาติน้องอุ๋งอิ๋งเนาะเป็นเป็นเรื่องราวที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับทุกคนกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้น้องก็คือกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆไม่อยากให้มีข่าวเสียหายกับ กับน้องนั่นเองนะทุกคนเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะออกมาโพสต์จะออกมาอะไรแบบนี้เลยนะครับทุกคนเนาะนะเราก็เป็นห่วงน้องอยู่เหมือนกันแล้วก็วันนี้หายห่วงเพราะว่าโอ้โหคนที่รอน้องอยู่บ้านเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะเป็นเกราะคุ้มกันให้กับน้องเป็นอย่างดีนะครับเนาะแล้วก็บรรยากาศที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีการอ่านข่าวลงในช่วงช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับก็คือฝนตกนะครับเฉพาะบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับเนาะหลายคนก็บอกว่าอาเทวดามาชะล้างสิ่งไม่ดีให้ออกจากบ้านน้องใช่ไหมครับหลายคนก็บอกว่าเกิดเหตุการณ์ธรรมชาติแบบนี้ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่ฝนเนี่ยจะมาตกแค่บ้านน้องนะครับแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขารับรู้นั่นเองนะครับทุกคนหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนั้นนะครับและในส่วนของวันนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็นะเป็นกำลังใจให้น้องนะครับพักผ่อนเยอะๆเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับซึ่งต้องบอกว่าถึงน้องเสียงจะไม่เต็มที่ถึงจะมีอาการไอนะครับอุ๋งอิ๋งก็จะจิบน้ำร้อนก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งเนาะอย่างสิ่งที่เราได้เห็นว่าน้องก็ดูแลสุขภาพเพื่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนน้องจัดเต็มมากๆขนาดไม่สบายเนาะน้องไม่กล้าทิ้งหน้าเวทีหรอกครับทุกคนอย่างที่เห็นอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะครับด้านบนเวทีเนาะอยู่ข้างล่างก็เป็นเด็กอีกคนนึงอยู่ข้างบนคือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้ก็เอาในเรื่องราวของสุขภาพน้องเนาะมาฝากกับทุกคนครับว่าอยากให้น้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับอย่างที่บอกว่าปฏิเสธไม่ได้หรอกครับทุกคนกับอากาศช่วงนี้ขนาดเราไม่ได้ไปไหนเนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองก็ยัง นะมีอาการแบบว่าจะไอเหมือนกันแล้วก็มีอาการแบบ มีเสมหะเหมือนกันครับทุกคนก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่กำลังจะเป็นไข้กันหนักเลยสำหรับคนเราเนาะซึ่งที่ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมิมได้มีโอกาสไปโรงพยาบาลพาพาพี่ชายไปโรงพยาบาลต้องบอกว่าคนเยอะมากแล้วก็คนป่วยเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยก็แล้วกันรักษาสุขภาพนะครับเพื่อที่จะได้เที่ยวปีใหม่กันนะครับสำหรับ อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเฮงๆรวยๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเช่นเคยครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับก็ให้น้องเนาะดูแลสุขภาพตัวเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารอดูคลิปทางช่องพ่อเอกกันว่าเขาจะมีการอัปเดตอะไรกันบ้างที่บ้านหนองคูนะครับ